คุณพ่อล่ะคะ พ่อกับพี่ภูมิเขารอพาวไม่ไหว ออกไปตามหาพาวตั้งแต่เช้ามืดแน่เนี่ยพอแม่ติดต่อพาวได้แม่ก็โทรหาพ่อเลย
สบายดีสบายดีปะลุงเอิ้นหาวใส่
ป่านนี้พ่อยังไม่รับสายแม่เลย
อ้าว
สบายดีปะลุงสบายดี
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
สบายดียังมีน้ำมูกอยู่นะ ยังมีน้ำมูกอยู่นะ
เรื่องยุ่งยากทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืมอืมอืมยังมีน้ำมูกอยู่บ่เอ้ย
ก็เพราะเธอเท่านั้นแหละ เชื่อคุณหมอ
สบายดีปะลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้สบายดีเด้
เป็นเพื่อน ตอนนี้เป็นได้แค่เพื่อน
อ
ไม่อนุญาตให้เป็นมากกว่านี้
เอ้ยจะแม่นยิ้มหวานเด้
ครับ เอ่อแล้ว
แม่นยิ้มหวานเด้
คุณหมอพอจะทราบไหมครับว่าสามีของคุณหมอ เขาไปที่ไหน
ไปแถวแถวเขื่อน
หาก็กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วแล้วก็สินอนนอนเถอะลูกเอ้ยยังบ่ทันนอนอยู่นี่นอนเถิน อีแม่อยากไปนาเด้นอนเถิน อีแม่อยากไปนาเด้ อยู่เฮือนนำแม่ใหญ่เด้อ อยู่เฮือนนำแม่ไหนเด้อ อีแม่สิไปนาเด้อ อีแม่สิออกไปหาปลูกผักอยู่นาเด้อ เด้อ ข้อยสิไปหาปลูกผักอยู่นาเจ้าอยู่เฮือนเด้อ อยู่เฮือนหาเงินขายของเด้อ ขายของมันๆเด้อ ขายของเฮงๆเด้อ เออ ขายของเฮงๆเด้อ เด้อ อีแม่สิออกไปนาไปปลูกผัก อะเด้อ อะเด้อ เด้อ เฮ้
เอ่อโทษนะครับเห็นผู้ชายสองคนที่เป็นพ่อลูกกันเอ่อตัวสูงประมาณนี้ไหมครับ
ย มื้อแลงว่าสิออกนาพี่น้องว่าสิไปเบิ่งเฒ่าพ่อ
ไม่เห็นครับผมนั่งตกปลาตั้งแต่เช้าไม่เห็นใครผ่าน
เอาไปจอบเบิ่งเฒ่าพ่อกับจอบเบิ่งรถได้ยินแต่รถว่าอั่นจักอิหยังมันเพแหละก็เลยอั่นพากันเมือมื้อวานนี้
ขอบคุณครับ
แล้วสิมาแล้วบ่หรือยังเนาะรถเจาะสางก็ได้
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เก้าโมง ไม่เห็นคุณพ่อแล้วก็พี่ชายของพราวเลย
แต่สิออกไปเบิ่งรถว่าได้ยินว่ารถเพ
จริงๆแล้วมาแถวนี้แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง
ฮุบเมือแล้ว อายายา อายายา
ก็น่าจะเป็นไปได้นะเพราะเราก็มาทางถนนใหญ่เหมือนกัน
นอนปะลูกปะ นอนปะ นอนปะ
ไม่มีแบบเสี่ยง
อะนอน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 อิหยัง
ซึ่งอยู่ตรงนี้ทางโค้งเยอะมากอันตรายจะมาตอนตีห้า
อิหยัง อิหยัง อือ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 
ไม่นะ
อือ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 
เมื่อเช้าพี่ภูมิเขาบ่นกับแม่ว่าเขานอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ดูง่วงๆด้วยอ่ะแม่ก็เลยบอกว่าอย่าแยกกันไป
อืออืออือ
แต่พ่อเขาไม่ยอมเขาจะออกไปตามหาพราวให้ได้อะพี่ภูมิเขาก็เลยไปขับรถให้พ่อ
เฮ้ ยนอนนอน นอนนอน
นี่ไม่ใช่เวลามาโวยวายนะ ใจเย็น ขึ้นรถ แล้วกลับดูทางเดิม
ไปบ่ไปนาน้ำแม่บ่ปะไปนาปะ ไปนาเฮาปะ ไปนาปะไปนาเฮาปะไปเบิ่งเขาเฮาปะ
ใจเย็น อย่าใจร้อน
เบิ่งเขาเฮาปะ ไปเบิ่งเขาเฮาปะ
โอเค
ไปเบิ่งเขาเฮาปะ
ใจเย็น
ไปบ่ มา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 โอ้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  บ่อยู่เลย ปะนอนซะปะปะ
ขอโทษ
มาแม่เอานอนปะ
เมื่อกี้เสียงดัง
แม่เอานอนปะ
ใส่อะค่ะ
นอนจากไปหน้าเนาะ
ขึ้นรถกันเถอะนะคะ
นอนแล้วอีแม่สิไปหน้าเด้อ
แม่ทำใจดีๆนะคะพราวเชื่อว่าคุณพ่อแล้วก็พี่ภูมิจะไม่เป็นอะไร
มึงทำนอนเด้อ ทำนอนอยู่เฮือนเด้อลูกเด้อ เด้ อนอนอยู่เฮือนเด้อ อืมไปนำบ่ ไปนำบ่ <laughs> แม่หลิงออกมาฮอดนาแล้วเนาะ ออกมาฮอดนาแล้วช่วงบ่ายๆระวังตก กำลังปลูก หมากบวบแลกกับลิงลิง โอ้ใส่ลิงลิงเปียว <laughs> สิหมักสไลเดอร์ลงมาเลยวันนั้น ถ้าพอขุดคลองไว้ให้ ขุดคลองสิปลูกหัวผักหอมผักบัว ระวังตกลูก บ้านแหละแม่สิตักเอง ปลูกผักหอมนี่มาเก็บธงมันนี่ไว้นี่ เก็บธงมันนี่
เบิดแล้วบ่
รถเพิ่นมาแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังติดจักรบ่ได้ สงสัยสิได้หิวน้ำเองบัดนี้ จักรติดบ่ได้แล้ว เก็บเก็บ เก็บไปไว้ถิ่ม
แม่มันยังยังอีกบ่
อืม ไปสิรดน้ำก่อนปลูกหากะปลูกอันนั้นไป ปลูกบ่หลาย มีอยู่หกเจ็ดซองหมดแล้ว ปลูกแล้วก็สิปล่อยให้มันขึ้นตามต้นนั้นมะขามนี่แหละพี่น้องปล่อยให้เครือมันขึ้นเองเลย ปูลิงลิงจักเฮ็ดหยังอยู่ เห็นซานแล้วพี่น้องเห็นซานหนองแล้ว ซานก็สิประมาณนี้เนาะประมาณวาหนึ่ง เห็นซานมันแล้ว วันนี้ก็สิปลูกผักปลูกหยังได้ตามสบายเลย บ่ย้านงัวมาลงอีก เพราะว่าเฮ็ดรั้วลัดแล้ว หลังจากมาแต่นาแล้วพี่น้อง แม่หลิงมาเฮ็ดข้าวผัดบัดนี้อืม มาแล้วเข้ากันแท้นี่ หุ อันหุงข้าวแล้ว หุงข้าวแล้วจะจะเครื่องบ่ครบพี่น้องแม่ลิงผัดใส่อันปลาหมึก ผัดใส่แต่ปลาหมึกกับอันกุนเชียง กุนเชียงที่คุณยายฝากมาให้เนาะ กุนเชียงหวาน ก็เลยมาผัดใส่หัวหอม โอ้ย หอมหอมหิวข้าวขึ้นมาทันทีบัดนี้ ขอซิมก่อนเด้อ สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบสบายดี แล้วแล้วหิวข้าวแฮงบัดนี้ มาพี่น้องกินกัน ปลาหมึกเน้นๆ อืมมาเลย มาเลย
ตัก
อืมแบบ
แม่เอาไปเก็บบอกใหม่เด้อ
อืม
กินบอกแม่บูแต่ ให้แม่บูกินน้ำบ่แม่
ไม่มุดมีล่ะไม่แม่มา
แม่บูนี่แหละ
ไป กิน กินแล้ว แซ่บพี่น้องหิว มา เอ้ยวันนี้ก็อยากนำ อันนี้ก็อยากน้ำบ้าง อืม นี่ก็อยากน้ำบ้าง แซ่บพี่น้อง โอ้ยสวยน้อยๆบ้าง เอา เอาไปให้เขานะ
พ่อมามาเลยไพ่หยังแดงคือครึ่งแท้ ตัวได้ข้างรอบนึงแล้วมันยังไม่น่าบ่ จะให้ห่าง
อืม หนูให้มันนอนอาปาก นอนอาปากมันได้เลยอยู่ เพิ่นอยาก ไม่บุญก็อยาก
ห่างบ่เมื่อแล้วเนาะ
อืม นั่นก็ถามตัวผมครับ
อ่ะ กินข้าวผัดอะไรนะ นี่นี่ขละกระดาษขึ้นนะ
อยากเอา ใหญ่ไว้เด้อ ใหญ่ไว้เด้อกินเด้อ ค่ำมืดเลยครับพ่อยังบ่มาอยู่ สงสัยอั่น รถจอสางบ่ทันเมื่ออยู่สงสัยถ้าพ่อได้อยู่ย่อเขา แซ่บอยู่แม่ ย่องแหน่
เขาน้อยโพด
ฮะ
ใส่เขาน้อยโพด
บ่มีเขามันหุงน้อยเดียวเฮ้ย ใส่ไข่น้อยไข่มันมีสามฟอง อืมแม่ แม่ใหญ่เอ้ยย่องแน่ แม่ใหญ่เอ้ยย่องแน่ อืมเนื้อตกลูก นั่นก็ตกดอก อยากนำ เอายืน อย่าก้มแรงยืน ยืน ยืนยืน
กินอะไร
เอิ้นเอิ้นมันปองกินข้าวเลยลูกเอิ้นถาปองกินข้าวนะ
อืมอุ้มตักมันนี่ได้ซื้อให้คอแข็งไง ให้มันนั่งบอให้มันคอแข็ง
ตั้ง ยืนจึก
แก๊สเป้าจะบ่มีบ่ขัน
ก็มีอยู่ได้
พอจะใส่ปัน ไก่หันบักตู้เฮ็ดหยังให้กินหยัง
เอ็มมา
กินข้าว
เนาะ
คือว่ามีอยู่บ่แม่ จูดมาละ
จักเด้อ
โต๊ะมาบ่
บ่จะถามมันเท่าไหร่จ้า
อืมวันพุธนะ อายุปิดก่อนโทรศัพท์
เก็บน้ำมันลงน้ำมันบ่แก๊สตั้ง
เลี้ยงแล้ว
เอาบ่
เลี้ยงอิ่มแล้ว
มันเจ็ดศูนย์ เอาบ่ตึง แม่นบ่เฮ้ย คนละหก
อิ่มเมิดพี่น้องอิ่มบัดนี้
มันเจ็ดศูนย์
คนบางคนอยากน้ำ <laughs> ลูกก็อยากน้ำเลียปาก
มันมีแนวกินอะมาม่า คือปิ้งดีค่ะ
ลูกก็อยากน้ำใหญ่ไว้ไว้เด้อ ใหญ่ไว้ไว้เด้อ มานี่ก็สิได้ขอลาเด้อปะลุงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์บักหลาเด้อยิ้มหวานแล้วสวัสดีสวัสดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย